สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆของช่อง Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเราก้าวเข้าสู่พุทธศักราชใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรว่าดวงชะตาของคุณประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะในเดือนมกราคมนี้มีดาวที่ได้ทำการโคจรยกย้ายกันหลายดวงไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ดาวพระพุธนั้นมีการโคจรยกย้ายถึงสองครั้งนะคะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วก็ช่วงปลายเดือนค่ะดาวพระพุธลักษณะของเขาจะเป็นการโคจรยกย้ายที่รวดเร็วและเป็นดาวที่ให้ผลค่อนข้างเร็วด้วยเมื่อมีการโคจรยกย้ายในลักษณะนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรต้องติดต่อต้องพูดคุยประสานงานกับผู้คนบางคนมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยขึ้นและบางคนมีเกณฑ์การเซ็นสัญญาการลงนามการร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือเป็นกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกับผู้คนค่ะชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบหากคุณได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆความผิดพลาดหรือการที่มีความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันมันก็จะมีมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ในระยะเดือนมกราคมนี้นะคะชาวลัคนาราศีมังกรจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงค่ะจะเริ่มมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตการเปลี่ยนถ่ายในพุทธศักราชเนี่ยจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันเป็นเหมือนโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาชาวลัคนาราศีมังกรบางคนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ นะคะได้พัฒนาตัวเองได้เสริมทักษะได้สร้าง skill บางอย่างแต่บางคนนะคะอาจจะทำงานที่เดิมแต่คุณก็มีการไปอบรมไปสัมมนาไปเพิ่มพูนความรู้รวมไปถึงได้ต่อยอดงานเดิมที่ทำและมีเกณฑ์ที่จะได้รับคำแนะนำจากคนที่มีความรู้มีประสบการณ์เป็นกูรูในด้านนั้นๆด้วยสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นช่วงที่คุณได้พัฒนาทักษะอะไรบางอย่างให้กับตัวเองคุณจะรู้สึกภูมิฐานคุณจะรู้สึกมีความมั่นคงในเรื่องของความรู้และความมั่นใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะชาวลัคนาราศีมังกรคะใครที่ทำอาชีพอิสระนะหรือว่าอาจจะเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการระยะนี้จะมีคนเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณมากขึ้นนะเขาอาจจะเข้ามาติดต่อประสานงานหรืออาจจะมาเป็นคู่ค้ามาดิวงานกับคุณหรือมานำเสนอขายสินค้าอะไรบางอย่างนะคะหรืออาจจะมาเป็นตัวแทนอะไรบางอย่างที่มาพูดคุยมาประสานงานกับตัวคุณนะคะชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะสนใจหรือไม่สนใจก็ได้แต่ในจังหวะเนี้ยมองว่าคุณเนื้อหอมมากๆจะมีคนเข้ามาชักชวนจะมีคนเข้ามาแนะนำรวมไปถึงถ้าชาวมังกรติดปัญหาติดขัดในด้านการทำงานก็จะมีคนให้การช่วยเหลือยื่นมือมาช่วยเหลือมา support มาสนับสนุนคุณนั่นเองค่ะ ใครที่กำลังมองหาลู่ทางในการต่อยอดนะคะก็จะมีความคล่องตัวและราบรื่นมากยิ่งขึ้นปัญหาใดที่เคยแก้ไม่ได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนมกราคมนี้คุณก็จะแก้ได้มีสติมีปัญญาในการจัดการสิ่งต่างๆที่ดีมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงจะมีคนที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาให้คำแนะนำค่ะในด้านการงานอีกประการหนึ่งชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหม่นะคะมีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆหรือว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาบางคนมีงานหลักมีงานประจำทำอยู่แล้วก็มีเกณฑ์เกิดอาชีพเสริมมีอาชีพเพิ่มมีจ็อบพิเศษมีคนไหว้วานลักษณะนี้ก็ได้คุณอาจจะเจองานที่มันยากเจองานที่มันท้าทายตัวเองซึ่งชาวลัคนาราศีมังกรในระยะนี้บางคนนะคะอาจจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแล้วพอมีงานใหม่ๆหรือว่ามีเรื่องที่ท้าทายเข้ามามันก็อาจจะทำให้คุณกระปรี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้นมีพลังมีความ active มากยิ่งขึ้นอันนี้ถือว่าช่วยได้มากเลยนะคะความหวังใหม่ๆจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรใครที่เคยท้อแท้ใครที่เคยรู้สึก fail ผิดหวังกับตัวเองในจังหวะเดือนมกราคมนี้จะเกิดความหวังใหม่ๆค่ะและทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของตัวคุณด้วยมันขึ้นอยู่กับเจตนาของคุณเป็นหลักด้วยถ้าเกิดว่าเจตนาคุณดีคุณมีความขยันมีความ active สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาก็จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จได้แต่ถ้าเจตนาคุณปฏิเสธตั้งแต่ตอนแรกขี้เกียจไม่อยากทำเบื่อเบื่อทำไปเล่นไปความสำเร็จมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมังกรต้องระมัดระวังคนที่จะเข้ามาแสดงความคิดความเห็นแล้วส่งผลกระทบให้คุณบั่นทอนนะสมมุติว่าคุณจะอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือว่ากำลัง ที่จะมองหาไอเดียนะคะหรือขอคำปรึกษาต่างๆนานาแล้วมีคนมาบั่นทอนบอกว่าสิ่งนี้ไม่ได้หรอกสิ่งนี้ไม่เหมาะกับคุณหรอกอย่าทำเลยหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเขาเคยลองมาแล้วไม่ต้องทำหรอกเขาลองมาก่อนแล้วเขารู้ว่ามันเป็นยังไงอันนั้นคือเป็นเรื่องของเขาค่ะแต่มันไม่ใช่เรื่องของเราอยากจะบอกชาวลัคนาราศีมังกรแบบนี้ในเมื่อเขาบอกว่าเขาเคยลองแล้วเขาทำไม่ได้คุณลองแล้วคุณอาจจะได้ก็ได้เพราะมันเป็นคนละคนกันถูกต้องไหมคะในจังหวะเดือนมกราคมนี้นะคะต้องระมัดระวังศัตรูลับๆศัตรูที่ไม่เปิดเผยคนที่ไม่หวังดีคนที่เขามีคำพูดดีหน้าตาอ่อนโยนอ่อนหวานคนที่ยิ้มแย้มบางทีภายในใจเขาคิดอย่างไรเราไม่ทราบเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไว้ใจใครมากจนเกินไปในระยะเดือนมกราคมนี้นะคะจริงๆไม่ได้แค่จำกัดแค่เดือนนี้นะไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากเกินไปตลอดเลยนะสำหรับชาวมังกรเพราะว่าดาวมรณะจะโคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวคุณอาจจะมีคู่กรณีอาจจะเกิดการบาดหมางอาจจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาตามมาอย่างที่คุณคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวังให้มากขึ้นในเดือนมกราคมนี้คือเรื่องของสุขภาพค่ะจะเป็นสุขภาพของตัวคุณเองหรือคนใกล้ตัวก็ได้นะคะบางคนเริ่มต้นปีใหม่มาก็มีอาการเจ็บๆไข้ๆนะคะเดี๋ยวก็อาจจะตัวร้อนตัวหนาวก็ว่ากันไปหรือบางคนนะคะอาหารเป็นพิษท้องเสียท้องร่วงก็เกิดขึ้นได้ค่ะหรือชาวลัคนาราศีมังกรไม่ได้ป่วยไข้แต่เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณอย่างเช่นคู่ภรรยาคู่สามีลูกหลานคุณพ่อคุณแม่ที่เจ็บไข้ไม่สบายแล้วเกิดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตั้งแต่ต้นปีก็มีให้เห็นนะคะส่วนดาวมฤตยูในขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรต้องระมัดระวังบริวารจะสร้างปัญหาจุกจิกใจสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณด้วยนะคำว่าบริวารสร้างปัญหาไม่ได้หมายถึงแค่ลูกน้องนะคะแต่ยังหมายถึงคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณอย่างเช่นลูกหลานบริวารเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าอย่างนี้ก็เป็นไปได้ลูกค้าก็ได้เช่นเดียวกันที่อาจจะสร้างความอึดอัดใจบางอย่างให้กับคุณหรือคุณเนี่ยจะปฏิเสธเขาไม่ได้ลำบากใจมันเลยจำเป็นต้องทำอยู่ในสภาวะจำยอมลักษณะนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรให้พึงระมัดระวังไว้นะคะว่าในเดือนนี้ไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆนะคะคุณจะต้องคอยแก้ปัญหาคุณจะต้องคอยจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเหนื่อยยากและลำบากค่ะทำงานก็ต้องทำเยอะการหมุนเงินก็ต้องหมุนหนักเลยบางคนหมุนติ้วเลยนะคะเงินได้มาก็มีเกณฑ์ที่จะจ่ายออกไปบางคนจะเกียเอ่อจะเจียดไปเก็บไปออมหน่อยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะใช้เงินเยอะเพราะฉะนั้นถ้าปฏิเสธการให้หยิบยืมได้ก็จะดีมากๆที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าอาจจะมีญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทเข้ามาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินกับคุณด้วยนะ ในระยะเดือนมกราคมนี้ให้ระมัดระวังการถูกวิพากษ์วิจารณ์ให้ดูแลชื่อเสียงของตัวเองให้ดีอย่าทำอะไรผิดกฎผิดกรอบค่ะนะเพราะว่าในเดือนนี้จะมีคนจับจ้องและมีเกณฑ์ที่จะพูดถึงคุณในทิศทางเสียหายหายด้วยนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ยังโสดอยู่มีโอกาสที่จะเจอกับคนที่จิตใจดีค่ะอ่อนโยนค่ะเป็นคนที่ปรับตัวเก่งและเขาก็เข้าหากับคุณได้เก่งด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่เพศเดียวกันหรือคนที่คนละเพศก็ได้นะเพราะว่าทุกวันนี้ความรักมันค่อนข้างเปิดกว้างไม่ได้จำกัดเลยว่าห้ามเป็นเพศเดียวกันนะคะแต่ที่สำคัญเลยคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาจะปรับตัวเก่งมากๆเลยนั่นเองค่ะส่วนสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ต่างคนต่างทำงานหนักค่ะมีภาระมีหน้าที่ที่ต้องดูแลที่ต้องรับผิดชอบบางคนนะคะก็ทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้กับคู่ก็ต้องเจียดเวลามาเติมความหวานให้กันด้วยก็จะดีมากๆเลยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรบางคู่อาจจะมีปัญหาของบุคคลที่สามค่ะไม่ได้หมายความว่ามีมือที่สามนะแต่เป็นเรื่องราวของญาติของเพื่อนที่เข้ามาแล้วทำให้ความสัมพันธ์คุณมันสั่นคลอนอันเนี้ยต้องดูให้ดีให้รอบคอบฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเร็วจนเกินไปค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีแต่ความสุขความเจริญและเฮงๆรวยๆกันทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆของช่อง Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเราก้าวเข้าสู่พุทธศักราชใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าดวงชะตาของคุณในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะในเดือนมกราคมนี้มีดาวที่ทำการโคจรยกย้ายอยู่หลายดวงด้วยกันค่ะนั่นก็คือดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ค่ะสำหรับดาวพระพุธนั้นมีการโคจรยกย้ายถึงสองครั้งคือช่วงต้นเดือนแล้วก็ช่วงปลายเดือนดาวพระพุธเป็นดาวที่โคจรวิปริตบ่อยมากที่สุดนะคะในจักรราศีนะคะแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวที่มีรอบวงการโคจรที่ไม่ได้ยาวนานมากนักเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีการโคจรเปลี่ยนแปลงได้ทุกเดือนบางเดือนก็มีการโคจรยกย้ายถึงสองครั้งอย่างเช่นเดือนมกราคมนี้และข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือดาวพระพุธเป็นดาวที่จะให้ผลค่อนข้างเร็วค่ะเมื่อส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีคุณจะได้รับอิทธิพลนั้นเร็วสมมุติว่าโคจรโยกย้ายวันนี้อาจจะผ่านไปแค่ประมาณ สองสาม วันก็เกิดเรื่องเกิดราวที่เกี่ยวข้องกับดาวพระพุธได้นั่นเองค่ะ ในจังหวะเดือนมกราคมดาวพระพุธโคจรยกย้ายสองครั้งซึ่งตำแหน่งในแต่ละครั้งนั้นก็แตกต่างกันออกไปส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์เกิดค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการอสังหาริมทรัพย์การซ่อมแซมคุณต้องคุยกับช่างคุณต้องดีลงานกับผู้คนคุณต้องเจรจากับคนในครอบครัวคุณต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้องชาวลัคนาราศีกุมบางคนนะคะอาจจะมีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านบางคนทำประกันชีวิตบางคนใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของสุขภาพบางคนนะคะก็ใช้เงินไปกับเรื่องของการกินการอยู่ค่าครองชีพต่างๆซึ่งในแต่ละด้านของชาวลัคนาราศีกุมนั้นมันก็แตกต่างกันออกไปแม้ว่าเป็นชาวกุมเหมือนกันแต่ว่าได้รับอิทธิพลไม่เหมือนกันเพราะว่าบริบทของแต่ละคนต่างกันนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีกุมจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเดือนมกราคมนี้คุณจะต้องติดต่อกับ connection ใหม่ๆคุณจะเจอกับคนที่คุณจะเจอกับคนที่คุณไม่เคยรู้จักนะคะยกตัวอย่างง่ายๆผู้รับเหมาคนนี้ที่ต้องมาซ่อมแซมบ้านคุณเนี่ยคุณก็เพิ่งติดต่อเขาครั้งแรกเพิ่งคุยเพิ่งดีลงานกันครั้งแรกแล้วปรากฏว่าอาจจะเป็นครั้งแรกที่มันไม่น่าประทับใจก็ได้อันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังให้ดีแต่สำหรับบางคนก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาก็ได้นะคะก็อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกลัวกันไปการดีลงานกับ connection ใหม่ๆครั้งแรกก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลดีผลงานออกมาที่ผลงานออกมาเป็นที่น่าประทับใจเป็นที่น่ายอมรับลักษณะนี้ก็มีให้เห็นเพียงแต่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกุมว่าโอกาสที่มันจะเป็นไปในเชิงลบนั้นมันค่อนข้างที่จะมากค่ะอาจจะถูกเชิดเงินหรือว่าทำงานไม่ตรงตามแผนที่คุณวางไว้อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่สมัยยกตัวอย่างให้ฟังเพื่อคุณจะได้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ลำดับต่อมาเราจะคุยถึงเรื่องของครอบครัวและความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีกุมในจังหวะเดือนมกราคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับญาติพี่น้องค่ะ มีปัญหากับเพื่อนบ้าน หรืออาจจะทะเลาะกับเพื่อนฝูงลักษณะนี้ก็ได้ อารมณ์ของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้ค่อนข้างแกว่งค่ะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลง บางคนนะคะ มีอารมณ์แกว่งในตอนเช้า พอสายๆก็เริ่มดีขึ้น จนคนรอบข้างนั้นตามอารมณ์คุณไม่ทัน ลักษณะนี้ก็มีเกณฑ์ให้เห็นอยู่บ่อยครั้งค่ะ ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงาน งานจะเข้ามาเยอะขึ้นนะ และชาวลัคนาราศีกุมจะมีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมสู้กับปัญหา แต่บางครั้งคุณก็หัวร้อนใจร้อนค่ะ หงุดหงิดง่ายเลยมันส่ง มันเลยส่งผลทำให้คุณตัดสินใจอะไรเร็วจนเกินไป แล้วพอเราตัดสินใจเร็วความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ แต่โอกาสดีข่าวดีของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมกราคมนี้คือ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้บรรจุมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ความมั่นคงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางการงานนะ ซึ่งสมัยมองว่าโอ้อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีกุม บางคนอยู่ตำแหน่งเดิมค่ะ แต่เงินเดือนเพิ่มขึ้น บางคนเงินเดือนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้เจองานที่ท้าทาย ได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญจากหัวหน้างาน หรือเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้าง มีชื่อเสียง มีเกียรติยศลาภยศมากยิ่งขึ้น หรือมีงานพิเศษ มีงานเสริม มีจ็อบพิเศษเข้ามาสำหรับคนที่ทำอาชีพฟรีแลนซ์ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะ ถือว่าเป็นจังหวะที่การงานของชาวลัคนาราศีกุมจะมีเกณฑ์ลงล็อกลงตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแต่ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะ รวมไปถึงคำพูดคำจาที่คุณอาจจะหลุดหรือว่าเผลอพลั้งพูดกับใครแล้วมันไม่น่ารักออกมานั่นเองค่ะ ประการต่อมาชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนที่ค่อนข้างห่วงครอบครัว เพราะฉะนั้นในเดือนนี้จะมีความกังวลบางอย่างเกี่ยวกับคนรอบข้าง เกี่ยวกับคนในครอบครัว อาจจะเป็นลูกหลาน อาจจะเป็นคู่ภรรยาคู่สามี หรือคุณพ่อคุณแม่ของคุณก็ได้นะคะ เขาอาจจะเจ็บไข้ไม่สบาย หรือเขามีความทุกข์ มีปัญหา มีเรื่องเดือดร้อน แล้วคุณอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ คุณก็ต้องยื่นมือไปช่วยเหลือ เราจะมองเห็นคนที่เรารักเดือดร้อน โดยที่เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมอยู่ไม่ได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาของเขาก็เหมือนเป็นปัญหาของคุณ และมันก็ทำให้คุณทุกข์ใจเกิดความเครียดตามนอยตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในจังหวะเดือนมกราคมนี้ให้ระมัดระวังอริศัตรูค่ะ โดยเฉพาะศัตรูที่อยู่ในการทำงาน เพื่อนร่วมงานอาจจะทำผลงานแข่งกันกับคุณ คู่แข่งขันทางธุรกิจคู่แข่งขันทางการค้าอาจจะทำการตลาดต่อสู้กับคุณนะคะ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้น มีความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกับใครบางคน เกิดการขัดแย้งเกิดการปะทะ หรือมีปากเสียงกัน ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ในระยะเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานได้อยู่เนอะ อยู่เนืองๆนะ อาจจะทะเลาะกันได้อยู่เนืองๆเลย เพราะว่าเรื่องของคำพูด เรื่องของอารมณ์ เรื่องของความคิดเห็นเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะไม่ลงตัวไม่ลงรอยกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวด้วยนั่นเองค่ะแต่ถ้าจะพูดถึงเนื้องานเองเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ ส่วนมากปัญหาจะอยู่ที่เรื่องของคนนั่นเอง ชาวลัคนาราศีกุมคะ ในเดือนนี้อย่าพยายามตัดสินอะไรใครจากภายนอก บางคนดูดีนะ บางคนดูน่าไว้ใจ บางคนแต่งตัวดีพูดจาดีหน้าตาสะอาดสะอ้าน แต่สุดท้ายภายในใจเขาคิดอย่างไรเราไม่ทราบ ไว้ใจอาจจะไม่ได้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ไม่เหมาะที่จะไว้ใจใครเลย สำหรับชาวกุมก็ต้องเตือนกันไว้แบบนี้ แต่กับอีกคนนึงดูดุดันนะคะ ไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องเครื่องกาย เครื่องแต่งตัวสักเท่าไหร่ แต่กลับกลายเป็นว่าใจดี คุยง่าย มีอะไรก็คุยกันตรงๆ เนี่ยค่ะ แบบนี้เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นต้องเตือนชาวลัคนาราศีกุมว่า อย่าตัดสินอะไรใครจากภายนอกนะ หรือว่ามองผิวเผินแล้วตัดสินเลย เราต้องทำความรู้จักกันกับเขา ศึกษาเขาให้ลึก แล้วเราจะรู้ถึงความคิดของเขามากขึ้นนั่นเองค่ะ ในระยะเดือนมกราคมนี้ให้ระมัดระวังการมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง การหมุนเงินไม่ทัน การช็อตเงิน หรือว่าใช้จ่ายเงินไปกับของเสียของพัง ใช้จ่ายเงินไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน หรือจ่ายเงินไปกับเรื่องของสุขภาพ ให้วางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ เพราะถ้าขาดการวางแผนแล้วจะมีโอกาสช็อตได้ในเดือนมกราคมนี้ค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆของช่อง Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เราก้าวเข้าสู่พุทธศักราชใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีหลายๆด้านนะคะ ในเดือนนี้ดาวพระพุธได้ทำการโคจรโยกย้ายถึงสองครั้ง ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็ช่วงปลายเดือนค่ะ ถัดจากนั้นช่วงกลางเดือนดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกรค่ะ และถัดจากนั้นดาวพระศุกร์ก็ได้ทำการโคจรโยกย้ายเช่นเดียวกัน ดาวทั้งสามดวงนี้ส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีมีนในแง่มุมต่างๆมากมายค่ะ ถ้าจะเน้นหลักๆเลยนั่นก็คือเรื่องของการงาน เพราะดาวพระพุธโคจรโยกย้ายถึงสองครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการดีลงานกับคู่ เอ่อ กับคู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner หรือการดีลงานกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีม ย่อมมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะเจอกับปัญหานะคะ หรือบางทีอาจจะมีคนทำให้คุณอึดอัดใจ หรือมีความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันได้ อาจจะทะเลาะกันได้จนกลายเป็นกรณีหรือคดีความเกิดขึ้น ชาวลัคนาราศีมีนต้องพยายามรอบคอบนะคะ ในเรื่องของคำพูด การตัดสินใจ การแสดงออกทางสีหน้าแววตา ต้องพยายามอ่อนน้อมให้มากค่ะในระยะเดือนมกราคมนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นลูกน้อง บริวาร เป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมของคุณ แต่ถ้าเขาอายุน้อยกว่าก็ให้ระมัดระวังหน่อย ไม่ใช่ว่าเห็นคนอายุน้อยกว่าแล้วเราจะพูดกับเขาได้ทุกอย่างนะคะ อย่างเช่นการดุด่าการติเตือนนะ เพราะว่าคนที่อายุน้อยกว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน เขาก็โตขึ้นนะคะ บางทีเนี่ยเขาจะโตเกินวัยด้วยซ้ำนะ ในจังหวะเดือนมกราคมนี้ชาวลัคนาราศีมีนจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งค่ะ ไม่ค่อยมีแรงขับเคลื่อนในการทำอะไร มีอารมณ์เหมือนท้อ หรือบางทีเหนื่อยๆจากช่วงปีที่ผ่านมา อะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่ลงล็อกไม่ลงตัวคุณเก็บมาคิดมากค่ะ เพราะฉะนั้นต้องบอกชาวลัคนาราศีมีนอย่างนี้ว่า ถ้ามีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งให้ลองเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่ ถ้านั่งอยู่ในออฟฟิศแล้วมันมีการเบื่อก็ออกไปคาเฟ่ไปร้านกาแฟบ้าง ไปผ่อนคลายบ้างนะคะ ให้ร่างกายมันเฟรชชี่มันสดชื่น แล้วก็พยายามใช้ไอเดียใช้ความคิดสอดแทรกไปกับการทำงาน อย่าโทษตัวเอง อะไรที่มันไม่สำเร็จจากปีที่ผ่านมานำมาสานต่อตั้งแต่เดือนแรกของปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ได้เลย โอกาสที่จะก้าวหน้ามั่นคงมันมีค่อนข้างมากค่ะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การศึกษา องค์ความรู้ใหม่ๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เรื่องของทางไกลทางต่างประเทศค่ะใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะคะ อาจจะมีครูอาจารย์คอยชี้แนะแนวทาง คอยสั่งสอน คอยแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณ หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่คุณต้องได้ไปศึกษาสิ่งใหม่ๆ ได้องค์ความรู้ใหม่ๆ ได้เดินทางเพื่อไปเรียนต่อนะคะ หรือทำเรื่องไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้ ชาวลัคนาราศีมีนบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่ในวัยเรียน ไม่ได้อยู่ในวัยศึกษาค่ะ แต่เมื่อดาวโคจรมาในลักษณะนี้จะเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าคุณเป็นพนักงานเป็นลูกน้องเป็นบริวารนะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การ support และสนับสนุนอยู่เสมอ ชาวลัคนาราศีมีนจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ไปในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเดินทางเพื่อไปทำงาน หรือเดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางเพื่อไปอบรมไปสัมมนาลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าชาวลัคนาราศีมีนภาพรวมในเดือนมกราคมนี้ก็ไม่ได้แย่เลยนะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือเรื่องของสุขภาพค่ะ อาจจะมีเกณฑ์เจ็บปวดตามเนื้อตามตัวคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรม รวมไปถึงกระดูกกระเดี่ยวต่างๆ ตามข้อมือตามข้อเท้านะคะ อาจจะมีอาการปวดเกิดขึ้นโรคเกาต์อะไรอย่างเงี้ยต้องดูให้ดี รวมไปถึงความดันด้วยนะ ชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอกับสังคมใหม่ๆ ได้ติดต่อกับผู้คนหน้าใหม่ๆ ได้ connection ใหม่ๆ มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเดือนแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงปีที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความกังวลหรือว่าพะวงเกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่ในปี หกเจ็ด เนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมเลยนะ การเงินคุณจะไม่ใช่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนพะวงสักเท่าไหร่นั้น เอ่อ สักเท่าไหร่นักนะคะ แต่จะมาพะวงเรื่องคน จะมาพะวงเรื่องคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง ลูกน้องบริวารแบบนี้ซะมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องวางแผนให้ดีนะ ไม่ได้หมายความว่าพอไม่พะวงเรื่องเงินแล้วนั่นหมาย นั่นคือเงินเข้าเยอะใช่ไหม มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยวางเป้าหมายตัวเองแบบใหม่ คือคุณไม่ได้ต้องการทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต คุณอยากจะทำงานไปด้วย แล้วก็มีเวลาชิล มีเวลาพักผ่อน มีเวลาให้กับคนที่รัก ให้กับคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นในปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมเลยเนี่ย มันจะไม่ได้หักโหมเหมือนปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังเลยก็คือเรื่องของคดีความ เรื่องของความคิดความเห็นที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยกัน คู่อริ คู่ศัตรูนะคะ รวมไปถึงคนที่ เอ่อไม่ได้หวังดีเนี่ยจะมีเกณฑ์เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณอย่างเช่นมิจฉาชีพคนหลอกลวงนะคะคนที่รอจะเอาผลประโยชน์จากคุณคนที่จ้องจับผิดคุณลักษณะนี้ก็ยังมีให้เห็นกันอยู่เยอะด้วยนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะเกิดค่าใช้จ่ายภายในบ้านเกิดค่าใช้จ่ายกับครอบครัวญาติพี่น้องนะคะอย่างเช่นการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านการทำประกันชีวิตนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเสียหายชำรุดผุพังคุณต้องซื้อใหม่เข้ามาทดแทนหรือใช้เงินไปกับคนในบ้านค่อนข้างเยอะอย่างเช่นการกินการดื่มนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของสุขภาพที่ต้องพาคนในครอบครัวไปพบหมอไปพบแพทย์อันนี้ก็เกิดขึ้นได้หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่ป่วยด้วยก็ได้นั่นเองนะคะและชาวลัคนาราศีมีนประการสุดท้ายจะพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะในระยะเดือนมกราคมนี้เนี่ยความรักค่อนข้างที่จะดีและก็ปังมากๆใครที่ยังโสดนะคะแล้วได้เริ่มคุยเริ่มสานสัมพันธ์กันมามันจะใกล้ชิดแน่นแฟ้นกันมากขึ้นจะทำความรู้จักกันได้มากขึ้นนะคะคุณและคนที่คุณคุยด้วยจะพัฒนาไปได้เร็วส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วในจังหวะเดือนมกราคมนี้หลายๆคนหลายๆคู่ได้วางแผนอนาคตร่วมกันนะถ้าใครยังไม่ได้แต่งงานแต่งการมีเกณฑ์ไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายไปหาฤกษ์งามยามดีไปทักทายผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์วางแผนแต่งงานมีหรือถ้าคนแต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์วางแผนซื้อบ้านซื้อรถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวโอกาสของความเจริญก้าวหน้าโอกาสของการเจริญเติบโตมันค่อนข้างที่จะเด่นชัดมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นในเร็ววันค่ะต้องใช้ความใจเย็นค่ะมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะในเดือนนี้ที่เกิดขึ้นแน่ชัดเลยนั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการงานอาจจะมีงานบางอย่างที่มากขึ้นภาระหน้าที่ที่มากขึ้นหรือบางคนภาระหน้าที่น้อยลงอันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่ๆเข้ามาร่วมงานกับคุณเยอะมากขึ้นนะหรืออาจจะมีหัวหน้างานใหม่เข้ามาคนเก่าออกไปแล้ว early แล้วลักษณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ